บอย่าตบ อยากว่าอย่าตบ อย่าตบฉันอย่าตบฉันโอ้ยช่วยฉันด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย แม่จะรังแกฉัน รักกันนะ ถุงเงิน ถุงทอง ถังเงิน ถังทอง ขุมเงิน ขุมทอง บัวเงิน บัวทอง โชคดีโชคดี ตลอดปีตลอดไป นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ อย่าไปทำเขาลูกอย่าไปทำเขา ทำไงทำไงอ่ะ
ทำไงทำไงอ่ะ
เอาไงเอาไงอ่ะ เจออย่างนี้ทำไมไม่รักกันมั่งโอ้ยอย่ากัดอย่ากัด
เจออย่างนี้ทำไมไม่รักกันมากโอ้ยอย่ากัดอย่ากัด
กัดฉันทำไม
ฉันทำไม
ฉันเจ็บนะ
ฉันเจ็บนะ
เดี๋ยวฉันไม่เล่นด้วยนะ ปล่อย ปล่อยปล่อย เล่นเฉยๆลูก
เล่นเฉยๆลูก
อย่าทำร้ายกัน
อย่าทำร้ายกัน
อย่ากัดอย่ากัด โอ้ยอย่ากัดละมันเจ็บ เดี๋ยวพังเดี๋ยวพังซื้อมาแพงนะลูกนะ ช่วยแม่หาทำมาหากิน ไม่ใช่ช่วยแม่ทำลายไม่ได้นะลูกนะ โอเคโอเค รักกันนะลูกนะ อาเหมียวปล่อย ปล่อยฉัน มาแม่ลงทุนขนาดนี้นะ
แม่ลงทุนขนาดนี้นะ
มาเล่นให้แม่หน่อยเร็ว
มาเล่นให้แม่หน่อยเร็ว
แม่ซื้อหวยเยอะกว่านี้อีก
แม่ซื้อหวยเยอะกว่านี้อีก
เล่นของอย่างนี้ให้หนูเล่นไม่เป็นไร
ให้หนูเล่น
มาถุงเงินถุงทอง
มาถุงเงินถุงทอง
ถังเงินถังทอง
ถังเงินถังทอง
ขุมเงินขุมทอง
เงินขุมทอง
บัวเงินบัวทอง
บัวทอง
ตัวอะไรลูก
ตัวอะไรลูก
<laughs> ตกใจหมด
ตกใจหมด
ระวังนะ
ระวังนะ
ระวังนะหนูนะ
ระวังนะหนูนะ
อย่าตบ
อย่าตบ
อย่าตบเขา
อย่าตบเขา
เล่นด้วยกันดีๆ
เล่นด้วยกันดีๆ
เป็นเพื่อนกัน
กัน
รักกันไว้ดีกว่าอย่าตบอย่าตบ
รักกันไว้ดีกว่าอย่าตบอย่าตบ
บอกว่าอย่าตบ
ว่าอย่าตบ
อย่าตบลูกอย่าตบของเล่นลูกของเล่น
อย่าตบลูกอย่าตบของเล่นลูกของเล่น
ของเล่นนะลูกนะ
ของเล่นนะลูกนะ
ไปไอ้ถุงเงินถุงทองลองดู
ไปถุงเงินถุงทองลองดู
อุ้ยอุ้ยอุ้ย แม่ซื้อมาให้เล่นลูกดีกว่าเล่นหวยใช่ไหม
แม่ซื้อมาให้เล่นลูกดีกว่าเล่นหวยใช่ไหม
เล่นหวยไม่มีดวงเนอะเสียเปล่าใช่ไหมลูกอย่างนี้
เล่นหวยไม่มีดวงเงินเสียเปล่าใช่ไหมลูกอย่างนี้
ดีกว่าอยู่เปล่าๆปี้ๆ
ดีกว่าอยู่เปล่าๆปี้ๆ
มีความสุขกว่าเล่นหวยใช่ไหมลูก
มีความสุขกว่าเล่นหวยใช่ไหมลูก
เร็วเราออกมาแสดงกันลูก
เร็วเราออกมาแสดงกันลูก
ทำมาหากินช่วยกันลูกแล้ว
ทำมาหากินช่วยกันลูกแล้ว
ช่องเราหายแล้วนะ
ช่องเราหายแล้วนะ
มือถือแม่มันร้อนไปนะมันแบตมันหมดมันเสียแล้วลูก
มือถือแม่มันร้อนไปนะมันแบตมันหมดมันเสียแล้วลูก
หารหัสไม่เจอเข้าช่องเราไม่ได้แล้วลูกทำไงดีล่ะลูก
หารหัสไม่เจอเข้าช่องเราไม่ได้แล้วลูกทำไงดีล่ะลูก
แม่หมดปัญญาแล้วล่ะลูกเอ้ย
แม่หมดปัญญาแล้วล่ะลูกเอ้ย
ช่วยแม่ด้วยช่วยแม่ด้วย
ช่วยแม่ด้วยช่วยแม่ด้วย
แล้วถังทองไปไหนล่ะ
แล้วถังเงินถังทองไปไหนล่ะ
มีแต่ถุงเงินถุงทองถังเงินถังทองไปไหนขุมเงินขุมทองบัวเงินบัวทอง
มีแต่ถุงเงินถุงทองถังเงินถังทองไปไหนขุมเงินขุมทองบัวเงินบัวทอง
เจออย่างนี้ใครไม่รักก็บ้าแล้ว
เจออย่างนี้ใครไม่รักก็บ้าแล้ว
เจออย่างนี้ก็รักกันมั่งนะจ๊ะ
นี่ก็รักกันมั่งนะจ๊ะ
ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะจ๊ะ
ฝากตัวด้วยนะจ๊ะ
ล้มลุกคลุกคลานแล้วนะจ๊ะ
ล้มลุกคลุกคลานแล้วนะจ๊ะ
ช่วยผมหน่อย
ช่วยผมหน่อย
ผมจะทำไงดี
ผมจะทำไงดี